สวัสดีครับ ชื่อวินนะครับผมธีวินทร์ ประทีปวณิชนะครับผมเป็นดีเจโปรดิวเซอร์ของ Make You Freak ครับ คันสีขาวนี่ก็คือ rx7 ครับ เอฟ ซี สาม เอส ก็จริงๆเป็นคนชอบ rx7 อยู่แล้วฮะคือชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วตอนตอนมหาลัยเนี่ยได้ไปนั่งรถรุ่นพี่แล้วก็ชอบ rx7 ตั้งแต่สมัยนั้นเลย แต่ว่าเราตอนนั้นยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับพอพอช่วงปัจจุบันเนี่ยเราทำงานเรามีตังค์เราพอจะแบบเออซื้อกลับมาเก็บได้แล้วแบบเพื่อนๆในในกลุ่มที่แบบเล่นรถกันสมัยเด็กๆอ่ะก็กลับมาเล่นรถ แต่ว่าเป็นรถยุคเก่าประมาณ เก้าสิบ แปดสิบ อะไรเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยเอองั้นเราหาคันที่เราอยากได้เนี่ยกลับมาเก็บสักคันหนึ่งแต่ว่าพอไปลองตอนนั้นอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเราชอบเป็น rx7 อีกตัวหนึ่งก็คือ เอฟ ดี แต่ว่าพอเราไปนั่งแล้วรู้สึกว่าพอโตขึ้นมันมันนั่งแล้วมันอึดอัดอ่ะมันขับไม่ได้ครับด้วยขาเรายาวด้วยมั้งเราก็เลยไปหา เอฟ ซี แทน แล้วพอไปไปลอง เอฟ ซี อ่ะชอบแล้วชอบรูปทรงแล้วชอบข้างในด้วยก็เลยหา เอฟ ซี มาทำแทนครับตอนตอนมาเป็นอีกสภาพหนึ่งก็จะเป็นก็แต่งเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเป็น อาร์ อี ทั้งคันนะครับก็คือแต่งอีกแนวหนึ่งตอนนั้นเอามาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียว ผมก็เอามาทำใหม่เปลี่ยนสีเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยเก็บภายในอะไรเงี้ยเราคือเราเราไม่ได้อยากได้รถที่แรงมาก แต่เราอยากได้รถที่มันสมบูรณ์ ภายในมันดูแบบไม่เก่าอะไรเงี้ยเก็บเป็นเหมือนของเล่นชิ้นหนึ่งได้ครับ ก็จบไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกมาสภาพหนึ่งผมก็ทำจบไปเป็น part อาร์ อี รอบหนึ่งแล้ว ตอนนั้นสมบูรณ์ก็เก็บได้อยู่ประมาณสัก สองสามเดือนมั้งขับไปไม่ถึงสิบทีอ่ะก็เปลี่ยนอีกก็ไปสั่ง part นี้มาอีก เปลี่ยนมาทำอีกรอบหนึ่งก็น่าจะพอๆกับตัวรถที่ซื้อมาครับค่าทำไปแล้ว ข้อระวังจริงๆ ถ้าเป็นรถเก่าอ่ะแปดสิบ เก้าสิบ ก็ยังไงก็ต้องต้องดูหมดนะ โดยเฉพาะเรื่องความร้อนเนี่ยอาจจะต้องแบบดูแลเป็นพิเศษสำหรับโรตารี่ แต่ปัจจุบันผมคิดว่ามันด้วยเทคโนโลยีของการทำรถอ่ะทั้งกล่องควบคุมทั้งอะไหล่อะไรในการที่เขาใส่ลงไปอ่ะมันฉลาดกว่าแต่ก่อนมาก มันทำจบง่าย ความร้อนไม่ขึ้นอะไรเงี้ยมันเหมือนมีสูตรสำเร็จอะไรเงี้ยครับมันก็จะง่ายกว่าสมัยแบบโอ้ย้อนกลับไปตอนสมัยเราวัยรุ่นนี่แบบโอ้โหแบบมันต้องช่างต้องเก่งจริงนะครับก็ต้องทดลองหลายแบบนะผมว่า แต่ด้วยปัจจุบันเนี่ยความฉลาดของเทคโนโลยีมันมันช่วยให้รถแบบมันสมบูรณ์เร็วขึ้นนะครับง่ายขึ้น ก็ฝากติดตามผลงานนะครับแต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ ติดโควิดอาจจะเป็นปีอยู่ ก็จะมีทางเพจ Make You Freak นะครับผมแล้วก็ ไอ จี ส่วนตัวนะครับ tvinn underscore myf นะครับผม